Yeah, yeah, let's go.
มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการแห่งใหม่ที่ย่านลาดกระบังกิ่งแก้ว เพื่อสานต่อความมุ่งมั่นในการส่งมอบประสบการณ์ระดับพรีเมียม ให้แก่ลูกค้าตลอดระยะเวลาการเป็นเจ้าของรถยนต์มิตซูบิชิโชว์รูมแห่งใหม่ของมิตซูบิชิสาขาลาดกระบังกิ่งแก้วดำเนินงานโดยบริษัทเอเบิลมอเตอร์จำกัด ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด สาม ไร่ โดยเป็นศูนย์บริการแบบครบวงจร ที่เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยดำเนินงานโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายและฝ่ายบริการหลังการขายที่มีประสบการณ์ มีความชำนาญ พร้อมมุ่งมั่นในการสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าค่ะ โดยภายในโชว์รูมแห่งนี้นะคะ สามารถจัดแสดงรถยนต์มิตซูบิชิรุ่นต่างๆ ได้มากถึง ห้า คันเลยทีเดียว และมีพื้นที่สำหรับซ่อมบำรุงพร้อมอุปกรณ์ที่ครบครัน มากถึง สิบ ช่องซ่อม และยังสามารถให้บริการซ่อมสีและตัวถังแก่ลูกค้าได้อีกด้วยโชว์รูมแห่งใหม่นี้นะคะ ยังมีพนักงานที่พร้อมให้บริการลูกค้าในด้านต่างๆ รวมทั้งสิ้นกว่า สี่สิบห้า ท่าน ที่ได้รับการฝึกอบรมตามมาตรฐานและความพร้อมให้บริการแก่ลูกค้าเพื่อมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมค่ะ และก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของ มิตซูบิชิมอเตอร์ ประเทศไทย ที่มุ่งมั่นยกระดับการให้บริการ เพื่อมอบความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้า พร้อมความสะดวกสบายในการบริการแบบ One Stop Service บริษัท เอเบิล มอเตอร์ จำกัดสาขาลาดกระบังกิ่งแก้วยังเป็นหนึ่งในโชว์รูมและศูนย์บริการที่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการจาก มิตซูบิชิมอเตอร์ ประเทศไทย ที่พร้อมจำหน่าย มิตซูบิชิ Outlander พี เอช อี วี ให้บริการแก่ลูกค้า รวมทั้งยังติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ และเครื่องชาร์จกระแสไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกด้วยล่ะค่ะ และเนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีของ มิตซูบิชิมอเตอร์ ประเทศไทยทางบริษัท เอเบิล มอเตอร์ จำกัดสาขาลาดกระบังกิ่งแก้ว ยังได้ร่วมฉลองโอกาสสำคัญนี้ พร้อมขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจเลือกซื้อและใช้รถยนต์ มิตซูบิชิ ด้วยแคมเปญ มิตซูบิชิมอเตอร์ ในประเทศไทย ฉลอง หกสิบ ปี แจก หกสิบ ล้าน ในครั้งนี้ด้วยค่ะ